สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่ง
ยันลาครับ
ยันล่าครับ เบิ่ง scooter ไว้ได้ขี่เล่นครับยามอยู่บ้านว่างๆ
เป็นแบบยันลายันลา
เป็นแบบยันล่าครับมื้อนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง summer แหละครับ แต่ว่ามันก็ยังสิมีฝนอยู่ครับ มีฝนสิตกมื้อนี้เมื่อวานแดดเบิดมื้อครับ ตากซี้นแห้งได้กล่องหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เวลา4:36ครับ เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้
บ้านน้อยหลังนี้ที่คิดจริง
บรรยากาศช่วงนี้ก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อยครับบ่น้อยละหลายเลยล่ะ
ๆเตือนครับ
เออ เงียบหลายเติบครับช่วงนี้
ฝนลิ้นหรือได้เอา
ใส่เสื้อกันฝนบ่ โอ้รถไถแรงอีหลีครับรถไถบ้านนี่
เรียนเด้อ
เออ เบิ่งล้อไปหยัง ว่าน่ะคันบักใหญ่หนึ่ง เออแรงขนาด รถไถบ้านนี่
ดอกไม้งาม
เต็มช่องถนนพอดี
ต้นไม้ดอกไม้
นี่ดอกไม้ก็กำลังออกดอกครับ นี่ก็ต้นแอปเปิลกำลังออกใบ แต่บ่ทันออกหน่วย เออ อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกหยังบุ ฝนก็ยังสิตกเหรอ
โอเคเอาเดี๋ยว
ฮะ
เลยเสียกันฝนมาแบบ
เรามีเสื้อกันฝนครับสบายแล้ว
เป็นไว้นั่น
ฮะ
ปลาแอปเปิล
นี่ก็แอปเปิลน้อยครับกำลังออกใบครับ
ต้นไม้เอาไปตำห้อง
นั่นน่ะ กำลังออกใบ
ฝนลิ้นแล้วฝนลิ้นแล้ว
ยามนั้นเราเอาไปตำแอปเปิลกินส้มครับไว้กินส้มแอปเปิลนี่ มันออกส้ม
มันลง
ปกติช่วง summer นี่มันสิ แดดออกจนถึง2 ทุ่มครับช่วงนี้ณตอนนี้นะครับ แต่ ช่วง summer ก็คัก4 ทุ่มก็ยังแดดบ่ทันได้ลงพื้นเลย
เดี๋ยวแต่ไม่น่าตกดินแม่นเดี๋ยวท่านลงปืน
ตะเว็นเออ ตะเว็นทันได้ตกดินเออ
โอ้เดี๋ยวงงเลย
เออ ตะเว็นทันได้ตกดิน มันฝนเนาะมันก็ยังสิหนาวว่ะ ฝนสิตก
เฮ้ยมันมุ้ยหม่องสั่งสิวะยันลาน
ม
แบบเครื่องใช่ไหม
ี
สั่งใส่เอา
สั่งในเว็บ
นี่มาส่งเฮาหมู่ใด
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนครับ scooter ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ
เที่ยงผม
อาดี้ ไปเบิ่ง scooter นะครับ
ยันละ
ยันล่า
ยันละ
ยันล่า
อันนี้ก็คือโคกน้ำโคกเหมือน
เบิ่งมันนี่คือบ่ ถ้าบ่คือก็บ่เอา
มี จำเบรกความที่
เบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน เ
นั่นเด็กไหน
ดี๋ยววาร์ปเข้าไปเลย scooter ครับ เบิ่งแล้วบ่ผ่าน ฮะ ซื้อไปใส่อิหยังล่ะ
ใส่ขับรถ
ขับรถหยัง
เก่ง โอ้ใส่นอนดีเลย
แต่น้อยโอ้แนวเล่นมักขินเขาตัวนี้
ตัวละบาทเนี่ย ตัวละ9 บาท
หมวกกันน็อก ซื้อไปใส่ขี่จักรยาน มีกรงพร้อมมัน
มีถุงมือดิ
นะ ฟันปลอมแม่นบ่นี่
อุ้ยบ่
เขียวปลอมนี่
เส
ใส่ตีมวยตัวนี้
เว้ยบ่หรอก ใส่
ฟันยาง
เห็ดตัวนี้ตรง
scooter บ่ผ่านเลย
นี่
โอ้ยเอามายังไม่เท่า
นี่อิหยัง หม่องนอนบ่
เป็นบ่ อ๋อ ถุงนอนถุงนอน มุดเข้าไปนอนในนี่ได้เลย
บอกแล้วยังมานับกันวะ
ตอนนี้เรากำลังย่างไปหากดเงินครับ
รอยันละ
บทสรุปคือเอาคันนั้นละเอาจานละนั่นละคันนั้นละ ลองมึง
เอานะคันว่างบกัน ปึ๊บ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 
คันละ39 บาท 99 สตางค์ครับ
กดมา100เอา
คันละ40 บาท
กดมา150เลย
ตอนนี้ทั่วโลก เงียบเหงาครับ บ่ว่าสิเป็นร้านค้า ร้านจั่งซี้ครับ เขาได้ทีละคน
เฮ้ยมันมีช็อปแบบเป็นสิ่งที่ขายป่ะแถวนี้ไหม
ช็อปอิหยัง
ช็อปมูนอุปกรณ์มันที่เหรอมูรถมันที่เหรอจักรยานมันที่
บ่มีหรอก
แม่งไม่ได้ขึ้นนู่นนี่ไม่ได้ขึ้นนู่นเลยเอ้า
ตอนนี้เสี่ยก็มากดเงินครับ
ได้ไหนปะได้สิ
แม่นอะไรชิปเขา เบิ่งการกดเงินบานนี้ครับ ติ๊ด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 
อะไรตัวนี้ป่ะ
แม่น
ระบุจะมาเงินทางไหน
160 บาท โอเค วันที่10พร้อม บัดนี้บัตรมันสิออกมาก่อนเงินสิตามมาทีหลัง
ขออภัยค่ะคุณ เหี่ยงเข้ามาแปลว่าเลย
เออกำลังนำเงิน
ขออภัยค่ะเงินคุณเยอะเกินไปคุณนะเอาสอบมาใส่เอา
<laughs> นี่ครับบัตรออกมาแล้วเงินออกมานำก้นครับ สลิปเบิด
นี่อะไร
โอเค ไปต่อ แรงขนาดไม่อดเทอร์โบรถไถ
คนละเงินใจคืออึ้งนี่
เงือดไหล
นี่นะ
ฮะ
คนละเงินใจคืออึ้งนี่
ฟังไหนล่ะ
อืดดากอืดดาก
<laughs> ไป
ไปทางไหน
ความถนนนี้ไว้นี้
ทางไหน
ทางพุ่นอ้อมดิ
ไอ้กูไม่ขายเอาปะ
ไอ้โก้คือสิมี
โอ้
ห้องน้ำครับ
ที่หัดพวงยางกับซอยคนเห็นบอลที่เสียขึ้นไปตรงน้ำดึงลงไปนั่นแต่ก็ดึงเสียขึ้นมานั่น
ขอทา เขาติดเต็มเลยพวกไอ้นี่
อุปกรณ์ซอยเดีย
แมน
อู้บังนี่
โอ้น้ำใส
เข้าไหม
ใส ยังมาผูกยังไว้นี่
ยังวะ
น้ำใสคักคุณ มันนั่นเป็ดเล่นน้ำอยู่พุ่นละ นั่นน่ะเห็นแต่หัวเห็นว่านั่น
โอ้นั่นน่ะ
แมนบ่แมนบ่
แมนแมน
มันบ่หนาวติวะ
มันมีขนดิ ตามมาดิครับ
ไป เดินทางต่อไปอีกร้านหนึ่งครับ Lidl เพื่อมันมีครับ เพื่อมันมีที่ดีกว่า อันนี้มันเป็นแบบยันลาเนาะ แต่ที่ตรงกลางคือแบบไฟฟ้า
แม่น
ลองเบิ่งว่าสิมีบ่ถ้าว่ามีก็เอายันลายันลาก็สิแล่นดีคือกันล้อมันใหญ่ เอ้ย ก็ได้กันไป ขวมเลย
ยังไงวะเอาอยู่อะไร
เออ
โอ้โควิด-19
ปื๊ดบักไงล้อรถเนี่ย เครื่องบดดินบ่
โอ้เอาต้นไม้ ต้นไม้ไรเอวะ
คนเนี่ยขายกำลังขายต้นไม้ครับ ขายดอกไม้
เห็นไหมต้นไม้
คือต้นค่อยแต่ว่าเพราะยังจับอยู่นี่
เออเอาไปเฮ็ดมันไหมเอาเฮ็ดบอนไซไหม
คืออยู่เนี่ยฮะ
เอาไปกี่นะ
ทางเกียร์ตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ Lidl ครับ อีก หม่องหนึ่งอุปกรณ์เครื่องมือช่างเพียบเลยครับ ราคาบ่แพงพร้อม6 บาท7 บาท จะยูโรยูโรหนึ่งก็34 บาทประมาณนี้ครับ ลองคูณมา
นั่นกันลม
บื้อ มีแล้วแว่นตามีแล้ว
โอ้วินวะ
แว่นตากับ3 บาท กองแบบนี้เลย
พี่เดี๋ยววันนี้ไม่รอกัน
รถบดตัวนี้ โอ้ยของเด็กน้อย
นี่หมวกกันน็อกเนี่ย
สามล้อตัวนี้
12 บาท13 บาทเนี่ยหมวกกันน็อก
scooter สามล้อมา ตอนนี้ก็กลับมาหม่องเก่าครับ ที่ ต้องต่อคิวเขาครับ ในการซื้อของอยู่นี่ ต่อคิวเขา ตามคิวครับ โอเคครับเราไปข้างในครับ มาแล้วครับ จัดมาแล้ว <laughs> เอาจนได้
บ่จัดบ่จบดอก
มาจัดบ่จบครับ 2 คันครับเสียเงินครับ200
เดี๋ยวเงินมาแล้ว
100ครับ คันละ40 บาท scooter
เจ๊บ่ออกวะ
ตอนนี้จัดมาแล้วครับ
บ่จัดบ่จบ
บ่จัดบ่จบครับ
ถึงเงินขายอย่างนี้
มีขาอย่างพร้อมแต่ว่าเป็นยันล่าครับ เอา
ไฟฟ้าอดใจถามไม่ได้ดอกมันสั่งหลายอันเอายาลาไปก่อน
ไฟฟ้าถ่าด่วนครับ นี่ ออกเบิ่งกันนะ มันเป็นตะหอดบ้านบ่ ประกอบเป็นบ่บู
นี่ นี่เอกสาร
เอกสารเก็บไว้รับประกัน นี่น่าจะ3 ปีครับ
รับประกันฮอตมือห้างครับ
รับประกัน3 ปีบ่
จัก
ก็เขียนไว้นี่ไหม3 ปีบ่
จัก
แมน
โอ้ แกได้ระบาด
นี่ขาตั้งน้อยครับมึงนี่
โอ้ยผมมีแนวปาดวะ
อุ้ยมอนเว้น
ขี่ไปแล้ว
บ่จัดบ่จบครับมีโชคหน่อยพร้อมทั้งหลังครับ โอ้ยรีวิวสินค้าเนี่ยคุณน่ะมีโชคหน่อยพร้อมนี่ เขาท่าเขาท่า
ขึ้นได้บาทนี่ เสียนบ่เอาขึ้นได้บาทนี่ได้เลย
บ่รู้กดนี่
มอนบ่มอนบ่
นี่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
อาจารย์บ่จบหรอก
ไปแล้ว ขี่ได้บ่บู เอาเห็นครับ
โอ้ยบ่ถึงห้างหายไปได้ เอาให้คือบ่อยู่
ผมมันเฮียนกลับทาง นี่ครับบิด
โอ้
นี่บิด บิดวันนี้ยกขึ้น
โอ้ยสี โอ้มันเป็นหลอกของมันอยู่
หมุนหมุนหมุนออก
แต่ขี้อย่างเดียวได้แบบนี้
ยกขึ้น <laughs> ดึงขึ้น
โอ้มันก็บอกขึ้นโอ้มันเป็นล็อกที่
นี่พอดี
โอ้ยมันดีขนาด
<laughs> หมุนรอบครับบัตรนี่ เอา
เอาตั้งแฮนด์ความตรงบ่
<laughs> พอตรงไหนมันมีล็อกนี่อยู่ ไปเดี๋ยวทดลองขี่เบิ่งก่อนครับ ได้มาแล้วไปครับ กลับบ้าน ปกติสิย่างแบบ ซื้อๆครับ วันนี้มีรถครับเศร้า5 บาทนี่ นมมอ โอ้แรงขนาด จวด ทางลัดบ่ไปครับบ่ลัดป้าหญ้า ไป ยันละ ซองแหบๆ ใครแน่ก็ยางอยู่หอดไว้ <laughs> กำลังซ้อมครับ <laughs> กำลังซ้อมครับ
40 บาทลองซื้อได้
<laughs> ตอนนี้ขายต่อ30
30ใช้ครั้งเดียวเอง
ไม่ไหวแล้ว เจ้า
คันหนึ่ง
ปูนคันหนึ่งญี่ปุ่น เจ้าของขายเอง <laughs> ไปจักรอบ นี่ <laughs> โอ้ เบรกดีโพด
ก็ยางเห็นงานนอกจากทำให้หมูคนหนึ่งอะยางมานำ ว่าเหงาใครก็ยางผู้เดียวจูงกันมานำ
โอ้เมียก็ได้จูงอีกอันหนึ่ง
เมืองรีวิวระบบครับรีวิวระบบแฮนด์พับเลยฮะ ดูนะฮะ แค่คุณกดนะครับ หมุนปั๊บ
เป็นหักแฮน
หักแฮนด์นะฮะ
เป็นเสียหมอบครับ
เสียหมอบ จะเป็นเสียหมอบไปทันทีเลยนะฮะ นี่พับเก็บนะครับ
นี่ กดลงไปครับยกได้เลย นี่ สะดวกสบายครับ
ปกติเดินก็ไม่มีอะไรนะ เอาไปด้วยมีภาระ ทันทีแล้ว
หาแนวยากให้เจ้าของ
นี่มันก็ ปั๊บ
ปั๊บไปหักแฮน เสียหมอบ ปั๊บปั๊บ
ครับ ครับ
ไปเลยครับ ระยะทางจากบ้านไปทำงานประมาณ7กิโลครับไปกลับก็14โล
ออกตี 3ครับ ทำงาน7 โมง
ตอนแรกที่คุยกันไว้ออก ตอนแรกที่คุยกันไว้ออกจากบ้าน6 โมงครับเริ่มงาน 7:15
ที่ออกตี 3อะไรบางช่วงเลย
ตอนนี้เราต้องตี 3แล้วเปลี่ยนเวลาครับ เปลี่ยนเวลาเป็นตี 3ครับ ตี 3น่าจะถึง 7:30
ไหลลงที่ไหลลงที่ ลงที่ มันไหล ถ่ายไปถ่ายไปดิ
โอ้ เหมือนดีเซล
มันไหลยังสั้นเอาไหลรถไหลลงสิไหม
โอ้ตายตายโอ้มึน
นี่ไหลลงสิไหม สิไหม
โอ้เจ็บ
ไอ้โจมาเก็บขิงเนื้ออื่น
เอาฝากไว้ซ้ำนี้ครับ
อย่าลืมสนใจทักมาได้ครับขายต่อ
30 บาทพ่อ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดขิงข่าด้วยนะครับเด้อ